น
ครั้งแรกมากินพ่อตายเลย นี่แม่
เอาครั้งแรกมากินพ่อตายครั้งนี้มากินแม่ตาย
เออ
กินอีหยัง
นี่ไง
นี่ไงพี่กับบอกไปกินสองครั้งครั้งแรกแม่
โอ้ยครั้งนั้นแม่พ่อเสีย
เออ
ครั้งนี้มากิน
พ่อกับแม่เขาตายหมดแล้ว
พ่อตาย
เออแม่นอีหลี ที่พ่อแย่น เออพ่อใหญ่ปอ พ่อใหญ่ปอแล้วก็ตาย
ก็ตามอายุไขแหละเนาะ
เออเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
เออตามอายุไข
เพิ่นเฒ่าแล้ว
แม่
พ่อแกเป็นโรคเบาหวาน
พี่เจเข้าใจพูดนะ
กินครั้งที่แล้วพอตายแล้ว
เพราะว่าน้าเขียนนี่เขาบวชนานไงเขาเป็นมหานะเนี่ยเขาเป็นมหา เขาจบพวกอันนี้สูงมากเลยแต่ว่า
ทางสงฆ์
ทางสงฆ์เขาจบสูงมากนะเขาเป็นมหานะแต่เขาออกมาก็เพราะอันนี้นะ
เก้าดิ
เขาเป็นมหานะเนี่ย
อืมเป็นมหา มหานี่คือ
ไม่รู้อะไม่รู้แต่เขาเรียกมหา
เนาะเราก็ไม่รู้ว่ายังไง
ไม่รู้มหาเขาเรียกว่าอะไรอะเทียน
มหาแปลว่าใหญ่ยาว
มหาแปลว่าใหญ่
มากใหญ่ยาว
เอาทำไมต้องยาว
แปลไง
คำเป
เรียกมหานครไง
อ๋อเหรอ
มหาแปลว่าใหญ่ยาว
บ่เสียดอกว่าเธอยาวน่ะ
เออ
ไม่เชื่อหรอกเทียนว่าเธอยาวน่ะ
เออ
จะมาหาว่าอันมีใหญ่แล้วก็มียาวพร้อม
แง่เนี่ยแง่แท้อยู่
เออ
อะไรเจ๊เลย
20 บาทจ้า
เดี๋ยวโอกาสหน้ามาหนุนอีกนะ
จ้า
แต่โอกาสหน้ามาไม่ต้องเอาใครตาย
เออ คือมันเจ้าของสิตายบู
โอ้ยดู
แต่ว่าเดี๋ยวมาบ่ค่อยเดี๋ยวมา
เออเมื่อคืนได้มาเขาไปทำงานไง
อ๋อ
เขา
ต่างจังหวัด
เออ
บ่มีเรื่อง
เพราะว่าที่
มาตั้งแต่ปี 62
ตะกี้ ตะกี้เป็นมหา เพราะว่าสีกามันยั่วไง
เออ ก็เลย
ก็เลยสึก
เออเออ
มาปี62